เปิดเผย สิบ อันดับสัตว์โลกที่มีอายุยืนยาวที่สุด ซึ่งบางชนิดนั้นมีอายุนานนับหมื่นปีเลยทีเดียว และที่สำคัญก็คือ คนเราก็ติดอันดับหนึ่งในสิบสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนยาวที่สุดในโลกอีกด้วย มาถึงตอนนี้แล้วอย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอันดับ สิบ ก็คือลิง โดยลิงนั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับมนุษย์เรามากที่สุดเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญก็คือมนุษย์เรานี้แหละครับที่มีวิวัฒนาการมาจากลิงนั่นเอง ซึ่งลิงนี้มีอายุมากถึง ยี่สิบห้า ปีกันเลยทีเดียว อันดับ เก้า ก็คือช้าง ซึ่งจะมีอายุมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น เรื่องของอาหารการกิน เรื่องของความเครียดของช้าง และก็การดูแลเอาใจใส่ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ช้างก็มีอายุมากถึง หกสิบ ปี และนักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการเปรียบเทียบอายุของช้างแอฟริกาและก็ช้างเอเชีย ซึ่งจากการศึกษาก็พบว่าช้างแอฟริกานั้นมีอายุสั้นกว่าช้างเอเชีย เนื่องจากจะต้องเจอกับสัตว์ป่ามากมาย และมีอาหารการกินน้อยกว่า ซึ่งทำให้ช้างแอฟริกานั้นมีความเครียดมากกว่าช้างเอเชียนั่นเอง อันดับ แปด ก็คืออีกา ถึงแม้อีกาจะติดอันดับสัตว์ที่มีอายุยืนยาว แต่ก็น่าสงสารเพราะว่าอีกามักจะได้รับบทตัวร้ายๆในละครต่างๆ จึงทำให้ไม่มีใครอยากจะให้มันมีอายุยืนยาวสักเท่าไหร่ และสาเหตุที่ทำให้อีกามีอายุยืนยาวนั้นก็คืออีกาจะมีคู่เพียงแค่ตัวเดียวตลอดชีวิตของมัน จึงทำให้มันไม่เหนื่อยล้ามากเกินไปนั่นเอง ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วอีกาก็จะมีอายุได้สูงถึง เก้าสิบ ปีเลยทีเดียว และนอกจากอีกาแล้วก็ยังมีนกชนิดอื่นๆที่มีอายุยืนยาวพอๆกัน อย่างเช่นนกกระตั้วเป็นต้น อันดับ เจ็ด ก็คือกุ้งก้ามกราม บางทีคุณอาจจะยังไม่รู้ว่ากุ้งก้ามกรามนั้นมีอายุยาวนานมากถึง หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นสัตว์จำพวกที่มีเปลือกแข็งที่อายุยืนยาวที่สุดเลยก็ว่าได้ และสาเหตุที่มันมีอายุยืนยาวมากขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวน้อย และมีการเผาผลาญพลังงานน้อยมากนั่นเองนะครับ อันดับ หก ก็คือหอยมุกน้ำจืด ซึ่งมีอายุที่ยืนยาวมาก ซึ่งมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปีเลยทีเดียว และสาเหตุที่ทำให้มันมีอายุที่ยืนยาวมากขนาดนั้นก็คือ พฤติกรรมการใช้ชีวิตของมันในแต่ละวันมีการเผาผลาญพลังงานเพียงน้อยนิด กินอาหารน้อย มีการใช้ก๊าซออกซิเจนในร่างกายที่น้อยลงนั่นเอง จึงทำให้มันมีอายุยืนยาวได้ขนาดนี้ อันดับ ห้า ก็คือมนุษย์หรือคนเรานี้เองนะครับ ซึ่งมีการพบว่าคนเรานั้นมีอายุมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ และยิ่งในระยะหลังๆนี้ก็ยังพบว่ามนุษย์เรานี้มีแนวโน้มที่จะอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี มีมากขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียว และในคลิปวิดีโอนี้ก็มีเคล็ดลับเพื่อให้มีอายุยืนยาวนานของคนเฒ่าคนแก่นำมาบอกด้วยก็คือ การกินอาหารที่พอดีและมีประโยชน์ และการออกกำลังกายให้เหมาะสม และมีอารมณ์ที่สดชื่นแจ่มใสนั่นเองนะครับ อันดับ สี่ ก็คือปลาสเตอร์เจียน ซึ่งปลาชนิดนี้ถือได้ว่าเป็นปลายุคโบราณที่อยู่ร่วมกับไดโนเสาร์มาแล้ว และยังมีไข่ที่อร่อยมากสุดๆอีกด้วย และนักวิทยาศาสตร์ก็ได้มีการค้นพบว่าปลาสเตอร์เจียนนั้นมีอายุที่ยืนยาวมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียว อันดับสามก็คือ ปลาวาฬออก้า ซึ่งเป็นปลาทะเลที่มีขนาดใหญ่มากสุดมหึมาเลยทีเดียว และเจ้าปลาวาฬออก้านี้ก็มีอายุยืนยาวมากถึง สองร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับ อันดับสองก็คือเต่า ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวมากๆ และอายุของเต่าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับเต่าที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก ซึ่งก็คือเต่ากาลาปากอสนั่นเอง เพราะอะไรกันที่ทำให้เต่ามีอายุยืนยาวมากขนาดนี้ คำตอบก็คือที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเต่านั้นมีการเคลื่อนไหวที่ช้ามาก และไม่มีอะไรให้เดือดเนื้อร้อนใจ ซึ่งเป็นสาเหตุที่เชื่อกันว่าทำให้เต่ามีอายุยืนยาวนั่นเอง อันดับหนึ่งก็คือฟองน้ำยักษ์ และในที่สุดก็มาถึงสัตว์ที่มีอายุขัยที่ยืนยาวที่สุดในโลกของเราแล้วนะครับผม มันก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่ก้นมหาสมุทรอันมืดมิดและหนาวเย็นเอามากๆ ซึ่งเจ้าฟองน้ำยักษ์นี้มีอายุที่ยืนยาวมากจนคุณไม่อยากจะเชื่อเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่น ปีเลยทีเดียว จนทำให้มีคนพูดว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันตายเลยก็ว่าได้นะครับ และสาเหตุที่ทำให้เจ้าฟองน้ำยักษ์นี้มีอายุที่ยืนยาวมากขนาดนี้ก็คือ มันอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรและมันแทบจะไม่กินไม่กระดุกกระดิกไปไหนเลย เหมือนกับโดนสตาร์ฟไว้ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สิบ อันดับสิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก ซึ่งบางชนิดนั้นมีอายุยาวนานมากจนไม่น่าเชื่อเลยว่ามีอยู่จริง ใครจะไปคิดล่ะครับว่าในโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาวเป็น หนึ่งหมื่น ปีเลยขนาดนั้น และตอนนี้ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับ และคุณสามารถเลือกดูคลิปวิดีโอดีๆ สนุกๆ และมีสาระจากช่อง YouTube ของเราได้ตามต้องการเลยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ